สวัสดีครับ นี่คือ The Deep Dive นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องการยกระดับทักษะการอ่านเขียนเอ่อโดยเฉพาะในโรงเรียนประถมขนาดเล็ก เราก็จะกลั่นข้อมูลจากทั้งงานวิจัย รายงานต่างๆ แล้วก็กรณีศึกษาด้วย เพื่อจะหาทางออกที่มันเอ่อใช้ได้จริงกับข้อจำกัดที่เราทราบกันดี เรื่องงบประมาณหรือว่าครูไม่พอนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือเออคำตอบบางส่วนเนี่ยอาจจะอยู่ในภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราเองเนี่ยแหละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ความท้าทายหลักๆ ก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย มักจะเจอปัญหาเรื่องงบประมาณรายหัวที่ไม่ค่อยพอเพียงเท่าไหร่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลย
ครับ ซึ่งมันก็ส่งผลให้ขาดแคลนครูไปโดยปริยาย
อือฮึ
ครูคนเดียวอาจจะต้องดูแลนักเรียนแบบคละชั้น หรือบางทีก็ต้องสอนในวิชาที่ไม่ตรงกับที่เรียนมาหรือความถนัด
ค่ะ สอนไม่ตรงเอก
ใช่ครับ สภาพแบบนี้มันก็กระทบคุณภาพการสอนไปเต็มๆ โดยเฉพาะทักษะพื้นฐานเลยอย่างการอ่านการเขียน
ค่ะ ประเด็นนี้จริง ๆ มันเชื่อมโยงกับหลักการสากลที่เขาเรียกว่าศาสตร์แห่งการอ่านหรือ Science of Reading นะคะ ซึ่งมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า การสอนอ่านเขียนที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ย ต้องใช้แนวทางที่เรียกว่า structured literacy
Structured literacy
ใช่ค่ะ คือการสอนแบบมีโครงสร้างที่เน้นมาก ๆ เลยคือการสอนความสัมพันธ์ระหว่างเสียงกับตัวอักษร หรือที่เราเรียกว่า phonics นะคะ ต้องสอนแบบเป็นระบบแล้วก็ชัดแจ้งด้วย คือ systematic and explicit phonics
อ๋อ ครับ
ซึ่งมันจะต่างจากแนวทางเดิม ๆ อย่าง whole language ที่อาจจะเน้นให้เด็กเดาคำจากบริบทเอา
อืม อืม
หรือ balanced literacy ที่บางทีก็อาจจะสอน phonics แต่ว่าอาจจะไม่เข้มข้นพอไม่เป็นระบบพอ คือการเข้าใจหลักการตรงนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันให้กรอบว่าการสอนที่เน้นให้เด็กถอดรหัสคำได้จริง ๆ เนี่ย มันควรจะเป็นยังไง
เออ พอพูดถึง phonics แบบเป็นระบบเนี่ย ผมก็นึกขึ้นมาได้เลย คือภาษาไทยเราจริง ๆ ก็มีวิธีการดั้งเดิมที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ ก็คือการแจกลูกสะกดคำ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาดูดี ๆ เนี่ย หลักการมันก็คือ synthetic phonics หรือการผสมเสียงอย่างเป็นระบบนั่นเอง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงกันเลย
เหมือนกับว่าภูมิปัญญาไทยเราเนี่ยมันสอดคล้องกับหลักฐานสากลอยู่แล้ว แค่อาจจะต้องมีการฟื้นฟู แล้วก็จัดระบบให้มันชัดเจนขึ้น ให้มันทันสมัยขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปมองหาแต่โมเดลจากข้างนอกเสมอไป
ใช่เลยค่ะ พอเรามีหลักการสอนที่ดีแล้วเนี่ย โจทย์ต่อไปก็คือ แล้วจะเอาไปใช้ในห้องเรียนคละชั้น ที่มีครูคนเดียวได้ยังไง
นั่นน่ะสิครับ
ก็มีรูปแบบที่น่าสนใจมาก ๆ คือ Station Rotation Model หรือการเรียนแบบหมุนเวียนสถานีอะค่ะ
อ๋อ หมุนเวียนสถานี
ค่ะ คือเราแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มย่อยๆ แล้วก็หมุนเวียนกันทำกิจกรรม อย่างเช่น กลุ่มหนึ่งอาจจะมาเรียนตรงกับครู อีกกลุ่มก็ไปฝึกปฏิบัติด้วยกันเอง อีกกลุ่มก็อาจจะเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อหรือกิจกรรมที่เตรียมไว้
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะใช้ควบคู่ไปกับ peer tutoring ค่ะ โดยเฉพาะแบบต่างวัย ให้รุ่นพี่มาช่วยสอนรุ่นน้อง อาจจะมีกิจกรรมง่ายๆ อย่างพี่อ่านน้องฟังอะไรแบบนี้
อ๋อ ให้พี่ช่วยน้อง
ค่ะสองวิธีนี้พอมาใช้ร่วมกัน มันช่วยให้ครูจัดการห้องเรียนคละชั้นได้ดีขึ้นมากเลยนะคะ คือครูสามารถโฟกัสสอนกลุ่มเล็กๆ ได้ ในขณะที่กลุ่มอื่นๆ ก็ยังมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีความหมายเกิดขึ้น
ฟังดูหลักการดีรูปแบบห้องเรียนก็ดูเข้าท่าเลยครับ แต่ว่าทรัพยากรล่ะครับ โรงเรียนเล็กๆ งบน้อยเนี่ย จะไปหาเครื่องมือดีๆ สื่อดีๆ จากไหน หรือว่าต้องรอแต่งบประมาณอย่างเดียวเลยครับ
ปัญหานี้จริงๆ แก้ได้ด้วยความคิดสร้างสรรค์เลยค่ะ เราเน้นใช้สื่อ ดี ไอ วาย ที่ต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูงได้ค่ะ
ดี ไอ วาย อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นบัตรคำง่ายๆ ที่ครูทำเองจากกระดาษแข็ง หรือวงล้อสะกดคำที่ทำจากกระดาษลังเหลือใช้ก็ได้ค่ะ
โอ้โห
หรืออาจจะใช้อะไรใกล้ตัวมากๆ เช่น ก้อนหิน มาให้นักเรียนใช้นับเสียงพยางค์ในคำ หรือทำไม้บรรทัดง่ายๆ เอาไว้เทียบเสียงสะกดคำของพวกนี้ครูสร้างเองได้ไม่ยากเลยค่ะ
อืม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 
แล้วก็นอกจากการสร้างสื่อแล้วเนี่ย การใช้ gamification แบบง่ายๆ ที่ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีเลยก็ได้นะคะ
Gamification แบบไม่ต้องใช้เทคโนโลยี
หรือทำเหรียญตรากระดาษเล็กๆ ให้เป็นรางวัล
น่ารักดีครับ
หรือทำแผนภูมิแสดงความก้าวหน้าของเด็กๆ ให้เขาเห็นพัฒนาการตัวเอง พวกนี้ก็ช่วยสร้างแรงจูงใจแล้วก็ความสนุกในการเรียนรู้ได้ดีมากๆเลยค่ะ
นะมีตัวอย่างโรงเรียนที่เขาทำสำเร็จจริง ๆ เป็นรูปธรรมให้เห็นบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจ อย่างโรงเรียนบ้านปรางที่จังหวัดน่าน
อ๋อที่น่าน
ค่ะ เขาใช้โมเดลการบริหารจัดการที่เรียกว่า พี ดี ซี เอ อาร์ เอส
พี ดี ซี เอ อาร์ เอส
ค่ะ มันย่อมาจาก plan คือวางแผนจากข้อมูลจริง do คือลงมือปฏิบัติ check คือมีการนิเทศติดตามผล Act คือปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ R กับ S คือ reinforce กับ share คือการให้กำลังใจ ให้รางวัล แล้วก็แบ่งปันสิ่งที่ได้เรียนรู้
โอ้โห เป็นระบบดีนะครับ
แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้ทั้งครูทั้งนักเรียน ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่กิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะคะ แต่มันมาจากระบบการทำงานที่เข้มแข็ง
อืม ครับ แล้วอีกส่วนที่ผมว่าเรามองข้ามไม่ได้เลยก็คือบทบาทของผู้ปกครองชุมชนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก
จริงๆ แล้วมันมีวิธีง่าย ๆ ที่ผมว่ามันทรงพลังมากเลยนะ คือการเชิญชวนให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมผ่านกิจกรรมง่าย ๆ ที่บ้านคือ กิจกรรมฟังลูกหลานอ่านหนังสือ
อ๋อ แค่ฟังเหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะขอแค่ให้ผู้ปกครองสละเวลาวันละสัก สิบถึงสิบห้า นาที มานั่งฟังลูกอ่านหนังสือ อาจจะชมเชย ให้กำลังใจ แล้วก็เซ็นชื่อรับทราบง่ายๆ ในสมุดบันทึก
อืมอืม
คือไม่ต้องกดดันว่าผู้ปกครองต้องสอนนะคะ แค่การรับฟังแล้วก็แสดงความใส่ใจเนี่ย มันก็ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ดีที่บ้านได้แล้ว
ค่ะ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญจริง ๆ นะคะ ความสำเร็จในการยกระดับการอ่านเขียนในโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย มันอยู่ที่การผสมผสานกันของหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ คือ หนึ่ง ต้องมีหลักการสากลที่มันมีหลักฐานรองรับอย่าง structure literacy หรือการเน้น phonics
ครับ
สอง คือการเอาหลักการนั้นมาผสมผสานกับภูมิปัญญาไทยที่มีคุณค่าของเรา อย่างการแจกลูกสะกดคำที่เราต้องเอากลับมาจัดระบบใหม่ให้ดี
อืม การฟื้นฟู
ใช่ค่ะ แล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยรูปแบบการสอนที่มันยืดหยุ่น เหมาะกับบริบทห้องเรียนคละชั้น อย่าง station rotation หรือ peer tutoring แล้วก็ต้องสนับสนุนด้วยเครื่องมือที่สร้างสรรค์ แต่ต้นทุนต่ำครูทำเองได้
ครับผม
ทั้งหมดนี้ต้องขับเคลื่อนด้วยการบริหารจัดการที่เป็นระบบมีภาวะผู้นำอย่างโมเดล พี ดี ซี เอ อาร์ และสุดท้ายคือต้องดึงพลังจากผู้ปกครองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งให้ได้ด้วยค่ะ
ครับผม สุดท้ายนี้ผมก็มีคำถามอยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ คือเมื่อเรารู้แล้วว่าแก่นของการสอนอ่านเขียนอย่างเป็นระบบเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีอยู่ในภูมิปัญญาดั้งเดิมของไทยเราอยู่แล้ว อย่างการแจกลูกสะกดคำเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะหันกลับมาฟื้นฟู แล้วก็จัดระบบภูมิปัญญาเหล่านี้อย่างจริงจังให้มันเป็นมาตรฐานขึ้นมา เอ่อมันอาจจะเป็นหนทางที่ยั่งยืน แล้วก็เหมาะสมกับวัฒนธรรมเรามากที่สุดหรือเปล่าครับ ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องการอ่านออกเขียนได้ของเด็กไทยทั่วประเทศ ก็ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ